คนกัมพูชาจะเปิดรับสินค้าที่อื่นๆได้มันต้องมีเงื่อนไขครบ3ข้อ1คือราคาต้องถูกกว่าแบบชัดเจนชัดเจนมากๆ2คือมีคนใกล้ตัวแนะนำหรือไม่ก็มีการแจกทดลองและพึงพอใจ3ก็คือคุณภาพต้องไม่ต่ำจนน่ากังวลเช่นกลิ่นก็ต้องไม่เหม็นสีที่แปลกหรือว่าไม่รู้จักยี่ห้อ เรื่องราวในวันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมเจาะลึกในเรื่องที่คนกัมพูชาเขาเปิดรับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปหรือว่ามาม่าที่บ้านเราเรียกกันนะแล้วก็ปลากระป๋องจากประเทศอื่นๆบ้างไหมคือเฉพาะเจาะจงไปถึงเรื่องนี้ตรงๆเลยนะครับเรื่องนี้ก็มี2มุมมองนะครับด้วยความที่มุมมองแรกนะมีคนกล่าวถึงว่าแม้แต่มาม่าไทยปลากระป๋องจากไทยในสายตาคนกัมพูชาคือเป็นของหรูของดูดีได้เลยแต่ในมุมของคนที่เขาโต้แย้งและเห็นต่างนะเขาก็บอกว่านั่นเป็นแค่ในมุมมองของคนที่เขาอาจจะมีกำลังซื้อน้อยแต่พอเป็นคนที่มีกำลังซื้อขึ้นมาหน่อยคือก็มองสิ่งเหล่านี้ก็ไม่ได้แตกต่างจากคนไทยหรอกเรื่องมันเริ่มมาจากมีการกล่าวถึงนะครับว่าแม้เพียงแค่มาม่าห่อละ6 บาทอันนี้คือราคาในช่วงที่เขากล่าวถึงนะมันยังเป็นราคานั้นอยู่นะครับหรือปลากระป๋องประมาณ20 บาทเนี่ยแต่ในหลายๆชุมชนในกัมพูชาโดยเฉพาะในพื้นที่ชนบทการเลือกของไทยไว้ก่อนเป็นสัญลักษณ์ของฐานะอยู่เหมือนกันคือมันเป็นในมุมมองนี้ครับด้วยความที่มาม่าหรือว่าปลากระป๋องบ้านเราเนี่ยถูกมองว่าเป็นของระดับบนมากกว่าด้วยความที่ช้อยในตลาดอาจจะมีทางเลือกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปในระดับท้องถิ่นนะครับที่แบบว่าจะราคาถูกกว่ารวมไปถึงบางอย่างที่อาจจะนำเข้าราคาถูกจากเวียดนามจากจีนบ้างก็จะมีทางเลือกที่เป็นคู่แข่งขันแต่อย่างไรก็ตามของไทยถ้าจัดประเภทก็จะเป็นของพรีเมียมขึ้นมาเป็นแบรนด์ความหรูขึ้นมาเลยเมื่อเทียบกับของราคาถูกมากกว่านั้นที่อาจจะไม่แปะแบรนด์หรือแปะแค่ตาอะไรไม่รู้เป็นภาษาประเทศอื่นๆผมรู้สึกว่า feeling ที่เขาพูดมานะครับก็อารมณ์คล้ายๆแบบว่าเป็นมาม่าเป็นซองที่คนไทยรู้สึกนะกับมาม่าที่มันไม่ได้แปะยี่ห้อที่มันมาเป็นก้อนๆเยอะๆอะไรแบบนั้นคือ feeling ประมาณนั้นนะครับอธิบายความรู้สึกให้เห็นภาพด้วยนะท่านผู้ชมจะได้นึกภาพตามได้นะฮะ โดยเรื่องนี้นะครับในมุมของคนกัมพูชาก็กล่าวถึงว่ามันอารมณ์คล้ายๆกับเหมือนคนไทยในยุคก่อนที่เห็นช็อกโกแลตจากญี่ปุ่นหรือว่าสบู่จากอเมริกาแล้วก็ตื่นเต้นกัน ตอนนี้เนี่ยคนกัมพูชาก็มองมาม่าไทยด้วยสายตาแบบนั้นเหมือนกันนั่นแหละ แต่เรื่องนี้นะครับก็มีมุมมองที่เข้ามาโต้แย้งนะครับต้องบอกว่าอีกมุมนะเขาก็ไม่ได้รู้สึกอย่างนั้นนะครับคือทางฝั่งของคนที่มองต่างนะเขาก็มองว่ามาม่าไทยหรือว่าปลากระป๋องจากไทย มันเป็นแค่ความหรูหราในสายตาของคนที่รายได้น้อยมากๆเท่านั้นโดยเฉพาะคนที่อยู่ในพื้นที่ชนบทหรือว่าผู้ที่มีรายได้ต่ำที่ไม่ได้เข้าถึงทางเลือกอื่นๆมากนักแต่เขาก็บอกในมุมนี้นะครับมันไม่ใช่ในแง่ลบอะไรแต่อย่างใดเขาบอกว่าคนที่สามารถหาเงินได้มากขึ้นมาสักหน่อยเนี่ยคือก็มองคล้ายๆกับคนไทยแหละก็จะไม่ได้รู้สึกว่าพิเศษหรือว่าหรูหราอะไรแต่อย่างใด เรื่องนี้นะก็บอกว่าคุณลองถามคนอยู่ในเมืองหรือว่าทำงานประจำเขาจะมีทางเลือกมากมายในซูเปอร์มาร์เก็ตหรือแม้กระทั่งมาม่าเกาหลีที่มันราคาแพงกว่า อย่างในมุมของคนที่มองต่างนะครับก็บอกว่าไม่ใช่ว่าผมไม่ได้ชอบของไทยนะแต่เราแค่ไม่ได้รู้สึกว่ามันพิเศษของไทยที่ราคาแพงขึ้นมาหน่อยอันนั้นอาจจะใช่อยู่แต่นั่นคือของราคาที่ถูกและก็ประหยัดมากๆมันไม่ควรจะถูกมองว่าพิเศษด้วยซ้ำแต่นั่นเกิดจากการที่ผู้คนมากมายอาจจะมีรายได้ที่น้อยจริงๆถึงมองว่าสิ่งนั้นเป็นโอกาสที่พิเศษมากๆในขณะที่คนในเมืองอาจจะมองว่าเป็นของกินแก้หิวซึ่งก็คล้ายๆกับผู้คนทางฝั่งไทย ซึ่งที่นี้ในอีกมุมมองนะก็โต้แย้งในมุมมองนี้ครับว่ามันเป็นความเชื่อที่สะสมมาอย่างยาวนานด้วยคุณก็ต้องดูด้วยนะว่าประชากรส่วนใหญ่ในกัมพูชาใช่คนที่มีฐานะความเป็นอยู่ดีๆแบบจนมองข้ามสิ่งเหล่านี้ไปหรือไม่มันไม่ใช่ไงแบรนด์ไทยก็เลยเป็นมาตรฐานที่สูงกว่าโดยอัตโนมัติเมื่อเทียบกับสินค้าอื่นที่วาง คุณลองดูสิ่งที่มันวางขายจำหน่ายอยู่ข้างเคียงกันก็ได้ มันมีน้อยมากๆเลยนะที่จะมีคุณภาพมาตรฐานที่อยู่ในระดับที่สูงกว่าไทยในระดับราคาที่คนทั่วไปเข้าถึงเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องเข้าใจในสายตาคนทั่วไปด้วยว่า สินค้าจากประเทศไทยโดยเฉพาะของกินนั้นมันไม่ได้ถูกมองว่าเป็นแค่ของกินแต่เป็นของที่มากับคุณภาพและความเชื่อมั่นของผู้คนด้วย เรื่องนี้นะครับก็เลยแสดงให้เห็นว่าหลายครอบครัวในกัมพูชาเขาก็โตมากับมาม่าไทยหรือว่าปลากระป๋องยี่ห้อของคนไทยนี่แหละตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่เลย โดยในมุมมองนี้ครับมีการกล่าวถึงว่าเพราะสินค้าไทยเนี่ยถูกเปรียบเทียบกับของท้องถิ่นที่อยู่ข้างเคียงกันอยู่แล้วอย่างเช่นของจีนหรือของเวียดนามของไทยก็จะถูกมองว่าสะอาดกว่าปลอดภัยกว่ารสชาติดีกว่าโดยอัตโนมัติเลย อย่างในความเห็นหนึ่งนะครับก็บอกว่าคือถ้าไม่อยากเสี่ยงนะให้ซื้อของไทยแค่นั้นเป็นตัวจบเรื่องนี้เป็นประโยคจริงที่พูดกันจริงๆในร้านขายของชำในระดับท้องถิ่น ในมุมมองถัดมาครับก็มีการกล่าวถึงในเรื่องที่ว่ามันเป็นรสนิยมที่มันฝังรากลึกอยู่ในลิ้นของคนกัมพูชาโอ้โหอันนี้ต้องพูดถึงในระดับรสชาติที่คุ้นปากเลยทีเดียวนะครับ เพราะคนกัมพูชาส่วนใหญ่เนี่ยก็มีความคุ้นเคยกับรสชาติแบบไทย มาม่าหรือปลากระป๋องที่มาจากประเทศอื่นๆมันอาจจะอร่อยในสายตาคนประเทศนั้น แต่คนกัมพูชาน่ะชอบจะอิงกับอะไรที่มันเป็นเทรนด์หรือว่ารสชาติที่มันคุ้นเคยกับทางฝั่งไทยมากกว่า ตัวเขาก็อธิบายนะครับว่าคนบ้านเขาน่ะมักจะมองว่าของประเทศอื่นถ้าเป็นเกี่ยวกับรสชาตินะรสชาติมันก็จะไม่ถึงบ้าง หรือไม่ก็จืดชืดไปบ้างเมื่อมาจากบางประเทศอันนี้น่าจะเดาได้นะว่าประเทศไหนเสียงจากชาวกัมพูชาในอีกมุมนะครับที่พูดถึงทำไมถึงเลือกของไทยอย่างคนหนึ่งครับเขาบอกว่าเป็นเพราะของไทยกินแล้วอร่อยมันไม่เหมือนของจีนบางทีเค็มเกินบ้างหรือว่าไม่มีกลิ่นอะไรเลยปลากระป๋องของไทยเปิดปุ๊บหอมทันทีโอ้โห ลูกค้าน่ะชอบมากๆอย่างผมเองก็เลยขายแต่ของไทยเพราะรู้ว่ามันขายได้ไม่ต้องอธิบายอะไรเยอะแยะมากมายเพราะขายได้อยู่แล้วนั่นคือการที่ไม่ต้องอธิบาย ขณะเดียวกันก็มีการกล่าวถึงนะครับว่าของไทยมันเท่ากับของที่ไม่ได้ซื้อได้ทุกวันสำหรับใครหลายๆคนในกัมพูชาหลายๆคนเขาไม่ได้มีเงินที่จะไปซื้อของไทยได้ทุกวี่ทุกวันขนาดนั้นคุณลองนึกถึงคนงานเก็บพริกในจังหวัดเล็กๆหรือรายได้วันละ 8,000 ถึง 12,000 เรียว หรือราวๆ 70-100 บาทนะครับ บางทีค่าข้าวหนึ่งมื้อเฉยๆเนี่ยยังต้องหารกับครอบครัวอยู่เลย วันหนึ่งถ้าลูกชายต้องการจะกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปจากไทยยี่ห้อไหนก็ได้ บางทีก็ยังต้องลังเลเลยเพราะว่า1ซองมันราคาประมาณ 1,500 เรียว อ๋อเป็นเงินหลัก10 บาทเลยเหรอ คือเขาก็บอกนะครับว่าน่าจะเป็นในพื้นที่ของเขานะที่แบบจะอยู่ไกลมากๆอะไรแบบนั้น มันก็เลยขายแบบอัพราคาขึ้นไปอีกสักหน่อยนะ คือตีเป็นเงินไทยนะครับก็หลักประมาณตั้งแต่10 บาทถึง13 บาทเลย โอ้โห มันแพงขึ้นกว่าที่คนไทยซื้อนะเนี่ย ซึ่งเขาก็บอกนะครับว่าคือถ้าเป็นในมุมมองนี้เนี่ยมันจะเป็นของที่เข้าถึงยากมากกว่าเดิมทันที เงินก็หาได้น้อยอยู่แล้ว ยิ่งไปอยู่ในพื้นที่ที่ด้วยความที่ค่าขนส่งอาจจะอยู่ไกล มันก็มีราคาที่บวกเพิ่มต้นทุนเข้าไปอีก มันก็เลยกลายเป็นว่าแค่จะซื้อมันก็ตีเป็นเงินสัก 10% ของค่าแรงต่อวันไปแล้ว ในบริบทนี้นะครับก็เลยบอกว่า สิ่งที่เกิดขึ้นกับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปของไทยหรือมาม่าของไทยเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นของพิเศษของผู้คนจำนวนไม่น้อยได้ ที่มันไม่ได้อยู่ในเมนูในชีวิตประจำวันขนาดนั้นแบบที่คนในเมืองเป็นกัน โดยเขาก็บอกนะครับว่าคือถ้าเป็นคนในเมืองเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ของแพงสำหรับคนในเมืองหรอกเป็นของทั่วไป แต่สำหรับคนที่อยู่บ้านนอก หรือว่าอยู่นอกเมืองที่ไม่ค่อยมีงานค่าจ้างสูงๆให้ทำเนี่ย มันเป็นของแพงอยู่นะ มันถือว่ามีราคาต่อชิ้นที่สูงอยู่เหมือนกัน เรื่องถัดมานะครับมีการกล่าวถึงว่าปลากระป๋องไทยนี่ยิ่งไปกันใหญ่เลย ปลากระป๋องไทยยิ่งสร้างความรู้สึกเป็นของที่กินแล้วรู้สึกดี รู้สึกว่ามันสุดยอดกว่าของบ้านตนเอง โดยก็มีการกล่าวถึงนะครับว่าอย่างในบางหมู่บ้านในชนบทมากๆในกัมพูชาเนี่ย ทีนี้เมื่อลูกหลานกลับมาจากกรุงพนมเปญกลับมาเยี่ยมบ้านหรือแม้แต่บางคนกลับมาจากเมืองไทยช่วงวันหยุดจะเห็นได้ชัดว่า พวกเขาจะซื้อของฝากเป็นปลากระป๋องตานั่นตานี่ของไทยมาบ้าง ทันทีที่ของเหล่านี้ถูกวางอยู่บนโต๊ะ คุณยายหรือคุณตาก็จะยิ้มแล้วก็พูดว่าอันนี้ของดีของจากเมืองไทยพ่อแม่แกนะมีเงินนะคือถึงได้ทำกับข้าวมื้อพิเศษได้โอ้โห ผมดูสิ่งที่เขาพูดมาเนี่ยมันน่าตกใจนะมันสะท้อนให้เห็นว่า ของไทยเหมือนเป็นตัวแทนของการดูแลครอบครัวแบบใส่ใจยังไงก็ไม่รู้ในบางครอบครัวที่เกิดขึ้นในบ้านเขานะ แม้จะไม่ใช่ของแพงระดับแพงมากๆแต่มันมีคุณค่าทางใจอยู่เหมือนกัน ดูเหมือนว่าเรื่องนี้นะครับก็ถูกกล่าวถึงกันต่อว่า ของไทยไม่ใช่แค่แพงกว่าแต่เป็นเรื่องของการที่ไว้ใจได้มากกว่าในสายตาผู้คนด้วย บางหมู่บ้านน่ะอาจจะมีคนเคยไปซื้อบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปราคาถูกจากจีนจากเวียดนามมาแล้วมันไม่มีฉลากภาษาเขมรเลยหรือว่าไม่มีฉลากที่แบบเป็นหน้าตาแบบคุ้นเคย แล้วมันเจอกลิ่นที่แปลกๆหรือว่ารสชาติไม่คุ้น หลังจากนั้นคนก็จะมองว่าของถูกนะมันก็ไม่ได้ดีเหมือนของไทยแบบที่คุ้นชิน บางคนก็ไปมั่นใจถึงขั้นที่ว่าทั้งๆที่มันยังไม่ได้เกิดอะไรขึ้นนะคนก็จะไปเชื่อว่าของไทยกินแล้วไม่ปวดท้องรสชาติก็เข้มข้นกว่ามันเป็นความเชื่อที่เกิดขึ้นแบบนั้นเลย เรื่องนี้ครับแสดงให้เห็นว่ามันไม่ใช่แค่การเปรียบเทียบแค่รสชาติแต่มันแสดงให้เห็นว่าคนกัมพูชาเขาก็เชื่อมากๆนะครับของไทยเนี่ย ในขณะเดียวกันนะครับมีคนกล่าวถึงว่า โอ้โหคุณดูอย่างช่วงที่มันมีบางพื้นที่น้ำท่วมดูก็ได้ เขาบอกว่าบางพื้นที่ที่บางช่วงนะบางช่วงที่น้ำท่วมในบ้านเขานะ ตอนที่มีคนเข้ามาแจกของรู้ไหมมันมากับอะไรแน่นอนว่าคล้ายๆกับเมืองไทยแหละครับมาม่าปลากระป๋องนี่แหละมาคล้ายๆกับเมืองไทยเลย โดยเรื่องนี้นะก็ถูกกล่าวถึงในมุมนี้ว่าคือถ้าในถุงยังชีพนะมีมาม่าจากไทยหรือว่าปลากระป๋องไทยคือคนก็แทบจะดีใจแล้วก็พูดถึงกันเลยว่ามันโชคดีมากๆก็มองว่าได้ของดีไปของดีจากกรุงเทพเลยอะไรแบบนี้ก็จะพูดประมาณนั้นกัน ซึ่งจะว่าตามตรงขณะที่บางครั้งเนี่ย หากเจอของที่ไม่คุ้นเลยคือถ้าเป็นของที่มาช่วยตอนน้ำท่วมแล้วมันไม่คุ้น ปลากระป๋องไม่มีตรายี่ห้อมาม่าซองขาวบ้างแบบเนี้ยคือยี่ห้อจากประเทศไหนก็ไม่รู้ไม่มีโลโก้ชัดเจน คนในหมู่บ้านอาจจะเก็บไว้เผื่อตอนจำเป็นเท่านั้นหรือไม่กล้าที่จะกินทันทีเพราะว่าไม่รู้ที่มาที่ไป ในขณะที่มุมมองถัดมานะครับผมไม่คิดว่ามันจะถึงขั้นนี้นะ คือมีการกล่าวถึงมุมมองนี้ครับว่า เขาเคยเห็นงานแต่งที่ใช้มาม่าไทยวางอยู่กลางโต๊ะเป็นงานแต่งงาน ในชนบทของกัมพูชาจะมีครอบครัวหนึ่งที่เคยเจอจัดงานแต่งงานให้ลูกสาวทั้งที่งานเนี่ย งานไม่มีอะไรหรูหราเลยนะ โต๊ะอาหารมีข้าวมีเมนูง่ายๆแต่สิ่งหนึ่งที่ทุกโต๊ะต้องมีก็คือเป็นมาม่ายี่ห้อไทยนี่แหละ สองซองวางตั้งคู่กับ ขนมขบเคี้ยวอื่นๆเหมือนกับว่าเป็นของที่เอาไว้เป็นของฝากให้หยิบได้อะไรประมาณนี้หรือเปล่า คือเขาก็บอกนะครับว่า มันเป็นของที่พิเศษในมุมของคนที่เขารายได้น้อยจริงๆ ใครมีสิ่งเหล่านี้ตกแต่งไว้บนโต๊ะแปลว่า เป็นรักแท้แน่นอนเพราะเจ้าภาพลงทุนสุดใจสุดๆแล้ว อีกกรณีหนึ่งครับมีการกล่าวถึงว่าร้านค้าเล็กๆนะครับในพื้นที่ชนบทของกัมพูชาน่ะ ยิ่งในช่วงยุคแรกๆที่แบบว่าสินค้าไทยไม่ได้เข้าถึงทุกพื้นที่และก็เป็นของที่ดูหายาก มันมีการโปรโมทมีการโฆษณากันเลยว่ามีมาม่าจากไทยมาขายแล้ว อันนี้ย้อนกลับไปหลายปีนะครับเขาก็เล่าว่าร้านขายของชำในหมู่บ้านเล็กๆคือตั้งป้ายแบบใหญ่เลยน่าจะได้ป้ายมาจากทางฝั่งไทยด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้คือจะเป็นพูดง่ายเหมือนป้ายหน้าร้านค้าอะไรแบบนี้ที่มันจะมีโฆษณาสินค้านะครับ คือก็จะมีโฆษณาป้ายว่าเอาของเข้าใหม่รสหมูสับแท้อะไรแบบนี้ก็ว่าไป แล้วตอนนั้นนะคนนี้ก็บอกว่าคือมันมีคนเดินไกล2กิโลเพื่อมาซื้อซองเดียวแล้วก็เดินกลับ โดยในมุมมองนี้นะครับก็กล่าวถึงร้านค้าส่งแห่งหนึ่งนะที่พยายามจะเอามาม่าจีนยี่ห้อจีนมาขายคือจะไม่มีชื่อไทยหรือว่าเขมรเลยมาลดราคาแต่ปรากฏว่าลดราคาแค่ไหนมันก็ขายดิบขายดีแบบที่ไทยทำไม่ได้เลย คือถึงแม้ว่ามาม่าจีนจะมีเส้นที่หนึบกว่าหรือว่าของเวียดนามเองมีกลิ่นน้ำซุปที่เป็นแบบเฉพาะตัวของเวียดนามแต่กลายเป็นว่าพอเอามาขายจริงๆคนกัมพูชากลับไม่อินซะอย่างนั้น โดยในความเห็นหนึ่งนะครับก็บอกว่าเพราะสำหรับคนบ้านเขาน่ะ แบบของไทยคือสิ่งที่คุ้นเคยโดยไม่รู้ว่าไปคุ้นเคยตั้งแต่เมื่อไหร่ด้วยมันเป็นรสชาติแบบไทยคือมาตรฐานความจัดจ้านเข้มข้นซุปเข้มน้ำมันหอมและคือฟีลลิ่งที่ใช่ โดยคนนี้นะครับก็ให้มุมมองนี้มานะครับว่า แม้บางคนจะไม่เคยไปเมืองไทยเลยนะแต่เขาก็จะจดจำจากความรู้สึกครั้งแรกที่ได้ลองกินรสน้ำซุปรสหมูสับตอนหิวจัด ก็เลยกลายเป็นว่าติดใจ ทีนี้ก็เลยกลายเป็นว่าไปลองของที่อื่นไม่ได้แล้ว แบบนั้นแบบที่เป็นอยู่ของไทยก็เลยเป็นรสชาติที่ใช่ โดยที่ไม่ต้องอธิบายแต่มันใช่เลย มีการกล่าวถึงในมุมมองนี้ด้วยนะครับว่ามันเป็นเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์จากละครไทยด้วยที่ทำให้มันสามารถดันของกินไทย ไปอยู่ในใจคนกัมพูชาแบบไม่ได้ตั้งใจ เรื่องนี้นะครับผ่านการสังเกตในมุมมองของความคิดเห็นนี้ครับเขาบอกว่า คือในชนบทของกัมพูชาน่ะมีคนจำนวนมากเลยที่โตมากับละครไทยมีทั้งภาคเขมรบ้าง พวกเขาเคยเห็นตัวเอกในละครกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปสารพัดยี่ห้อจากทางฝั่งไทย ใส่ไข่ด้วยนะตอนอกหัก หรือแม้แต่พระเอกเปิดปลากระป๋องตอนที่แบบกำลังไปอยู่ในป่าอะไรแบบเนี้ยมีปลากระป๋องเฉยเลย ภาพเหล่านี้ก็เลยซึมเข้าไปในจิตสำนึกของผู้คนมากมายในกัมพูชาทำให้มาม่าไทยปลากระป๋องไทยมีความเท่โดยที่คนไทยไม่รู้ตัว ในขณะที่พอเป็นของจีนมันแทบจะไม่มีซีนในละคร ไม่มีบริบทในชีวิต จึงไม่สามารถจะไปสร้างคุณค่าทางใจอะไรขนาดนั้นได้ ขณะเดียวกันนะครับมีการกล่าวถึงว่ามันมีเรื่องของอคติทางวัฒนธรรมด้วยนะ ที่คือถ้าเป็นของจีนหรือของเวียดนามมาแข่ง ก็จะถูกมองว่าเป็นของลดต้นทุน ไปโดยปริยาย คือด้วยความที่เขาก็อธิบายนะครับว่าคนเขมรบ้านเขาเนี่ยจำนวนไม่น้อยจะมีประสบการณ์เจอของจีนปลอมบ้างในยุคก่อนหน้านั้นนะคือก็จะมีความจำแบบนั้น ก็จะติดภาพจำแบบนั้นไปว่าของจีนมาตั้งแต่ยุคก่อนหน้านั้นมีของปลอมบ้าง หรือของเวียดนามเองบูดเร็วบ้าง เป็นแบบนั้นมาหลายครั้งจนสร้างความรู้สึกว่าพอมาแข่งกับไทยในปัจจุบันกับสิ่งของเหล่านี้ ถ้าซื้อของไทยยังไงก็ได้ของจริงของแท้ แม้ในความเป็นจริงสินค้าจีนในยุคหลังๆอาจจะมีการปรับปรุงคุณภาพดีขึ้นในบางกรณี แต่ด้วยความที่เป็นความเคยชินว่าจีนถูกแต่ไม่ดี มันก็เลยเป็นอะไรที่ฝังลึกอยู่ เรื่องสุดท้ายนะครับที่ผมจะสรุปและกล่าวถึงนะเขาบอกว่า มาม่าในท้องถิ่นผมเรียกว่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปยี่ห้อบ้านเขาแล้วกัน เขาบอกว่ามันขาดการตลาดขาดรสนิยม แล้วก็ขาดความกล้าที่จะลงทุนมากกว่านี้ ขาดการตลาดก็คือแม้แต่โฆษณาคือก็ไม่ได้เห็นเท่าไทยอยู่แล้ว เขาบอกว่าบางครั้งยี่ห้อในบ้านเขาเองนะครับในกัมพูชาเนี่ย ก็ไม่กล้าทำอะไรที่แตกต่างไปมากกว่านั้นเลย มันมีแต่รสทั่วๆไปแบบธรรมดามาก ไม่มีรสแบบที่ต่อยอดออกไปแบบที่ทางฝั่งไทยทำกัน คือต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปทางฝั่งไทย มันแตกยอดออกไปหลากหลายรสชาติมากๆ แต่ของกัมพูชาดูเหมือนว่าก็จะทำให้มันเทียบให้ได้ ให้มันอยู่วนๆประมาณนั้นให้ได้ เขาก็เลยมองนะครับว่ายี่ห้อบ้านเขาเนี่ยมันไม่กล้าจะขยับ เพราะว่ากลัวจะไม่ได้ขายบ้าง แต่ผลก็คือลูกค้าก็รู้สึกว่า ของบ้านตัวเองนี่มันธรรมดาธรรมดาจริงๆสำหรับเรื่องราวในวันนี้นะครับ ก็เป็นบทสรุปเกี่ยวกับเรื่องราวทั้งหมดนะเกี่ยวกับความนิยมเกี่ยวกับมาม่าและก็ปลากระป๋องนะครับ เอาแค่2อย่างนี้ ก็เห็นได้ชัดว่า ของไทยชนะทั้ง รสชาติและก็ในใจของผู้คนในกัมพูชา มาม่าไทยทำสำเร็จจริงๆนะ ถ้าจะว่าไปปลากระป๋องก็ด้วยเช่นกันนะครับ และเรื่องราวในวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับ ท่านผู้ชมมีความเห็นอย่างไร อย่าลืมฝากความเห็นไว้ด้วยนะ มาพูดคุยกันนะครับ ทั้งหมดคือการเล่าเรียบเรียงในสไตล์ผมนะ ถ้าชอบการเล่าสไตล์นี้มาติดตามกันครับ และฝากเสื้อยืดแบรนด์ไทยไว้ที่มุมซ้ายล่างเช่นเคยนะครับ นี่คือเสื้อยืดแบรนด์ไทยสัญชาติไทย วันนี้จบลงเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ